นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณไถมาเจอคลิปนี้ ชายผู้หนึ่งเข้าไปหาอาจารย์เซนเพื่อปรึกษาเรื่องของการปล่อยวาง โดยที่เขาบ่นว่าแม้ว่าเขาจะศึกษามากเท่าไหร่ ก็ไม่อาจเข้าถึงการปล่อยวางได้ อาจารย์เซนฟังแล้วยิ้มพร้อมตอบว่าเรายังมีเวลานั่งคุยกันอีกเยอะ ดื่มน้ำชาก่อนไหมล่ะ อาจารย์พูดพร้อมยกกาน้ำชาทำท่าจะรินน้ำชาให้ เมื่อเห็นดังนั้น ชายผู้นั้นจึงรีบยกถ้วยน้ำชาเพื่อรับด้วยความเกรงใจ อาจารย์รินน้ำชาที่ร้อนพอประมาณลงไปในถ้วยจนมันล้นออกมานอกถ้วย แล้วก็รดไปที่มือของชายผู้นั้น ด้วยความร้อนและตกใจ ชายผู้นั้นรีบสะบัดถ้วยร้อนๆออกไปทันที อาจารย์เซนวางกาน้ำชาลง พร้อมพูดว่าเรื่องบางเรื่องถ้าเอาแต่คิดก็ปล่อยไม่ได้หรอก แต่ถ้าเจ็บมากพอเมื่อไหร่ เดี๋ยวใจจะปล่อยเอง เหมือนที่ท่านสะบัดถ้วยน้ำชาทิ้งเมื่อกี้ยังไงล่ะ เรื่องของการปล่อยวาง ท่านลองถามสมองให้น้อยลง แต่ถามหัวใจให้มากขึ้น ว่าเจ็บมากพอหรือยังที่จะปล่อยวางบางคนหรือบางเรื่องทิ้งไป และ 3 สิ่งที่ควรจะปล่อยทิ้งในปีนี้ครับ 1. ปล่อยความผิดพลาดในอดีต แล้วจำไว้เพียงแค่บทเรียน 2. ปล่อยวางความกังวลที่มีในอนาคต แม้ว่าการวางแผนให้ละเอียดจะเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าให้ถึงขั้นที่กังวลจนไม่กล้าริเริ่มทำอะไร 3. ปล่อยคนบางคนไปซะ ถ้าคนคนนั้นจะมีแต่ทำให้ชีวิตต้องแย่ลง ปีใหม่แล้ว เรื่องไหนที่มันเจ็บหัวใจก็รีบสะบัดทิ้งไป อย่าให้มันลวกนานเกินจนหัวใจไม่อาจรักษาได้นะครับ